อายุ หกสิบหก เดือน ทักษะ แปรงฟันได้เอง อุปกรณ์ แปรงสีฟันและยาสีฟัน แนวทางปฏิบัติ หนึ่ง ผู้ฝึกแนะนำพ่อแม่ผู้ปกครอง สาธิตขั้นตอนการแปรงฟันให้เด็กดู
ก็คือให้แปรงข้างบนก่อนนะคะ สิบ ครั้ง ถูเป็นแนวนอนนับ หนึ่งถึงสิบ นะคะ แล้วก็ฟันล่างก็นับ หนึ่งถึงสิบ เนาะ เสร็จแล้วฟันด้านข้างข้างบนก็ สิบ ครั้งเหมือนกัน ข้างล่างก็ สิบ ครั้ง อ่า แล้วก็อีกข้างนึงก็เหมือนกัน สิบ ครั้ง ข้างล่าง สิบ ครั้ง
สอง ผู้ฝึกแนะนำพ่อแม่ผู้ปกครอง ให้สอบถามการทำความสะอาดของเด็ก หลังจากเด็กแปรงฟันเสร็จแล้วทุกครั้ง
ถามน้องทุกครั้งเนาะว่าแปรงฟันสะอาดหรือยัง ครบทุกซี่หรือยัง ให้ถามทุกครั้งหลังจากที่แปรงเสร็จนะคะ